อัตราการเจริญเติบโตของจำนวนประชากรในเขตพื้นที่ชุมชนมหาวิทยาลัยพะเยา นับวันยิ่งสูงขึ้น เมื่อเทียบดูสถิติจำนวนประชากรเมื่อ 5 ปีก่อน มีประชากรเพิ่มขึ้นกว่า 5,000 คน และจะเพิ่มสูงขึ้นอีกในปี 2558 ปัจจุบันพบว่าสวนทางกับขนาดพื้นที่ชุมชนบริเวณมหาวิทยาลัยพะเยา ที่มีหอพักถูกต้องบนที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์เพียง20%ส่วนอีก80%เป็นเขตที่ดินสปก.ซึ่งเป็นที่ดินสำหรับประชาชนใช้เพื่อการเกษตรกรรม ทำประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้ ปัจจุบันพบว่ามีผู้ประกอบการหอพักรุกล้ำก่อสร้างบนที่ดินสปก.ส่งผลกระทบในการจัดระเบียบชุมชน ที่กฎหมายการผังเมืองไม่สามารถเข้าไปจัดการได้ จากการสอบถามชาวบ้าน พบว่าชาวบ้านได้ขายที่ดินสปก.ให้กับนายทุน เพราะต้องปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่เศรษฐกิจหน้ามหาวิทยาลัย
เนื้อพื้นที่ตรงนี้มันเป็นสปก.ทุกคนก็ย่อมรู้ดี ถึงนายทุนจะมาซื้อก็ต้องย่อมรู้ดี ถูกไหม แล้วก็ ชาวบ้านเนี่ย พอความเจริญเข้ามาแล้วใช่ไหมนายทุนก็พึงที่อยากจะได้ที่เนื้อที่ และชาวบ้านเขาซึ่งทำเกษตรเนี่ยเขาจะไม่ได้อะไรต่อปีผลต่อปีที่ผลลัพธ์มาเนี่ย บางทีไม่ถึง 10,000 บาท ต่อ1ไร่ และอีกอย่างหนึ่งทำอะไรก็แล้วแต่ในพื้นที่ ถ้าไม่มีทุนแล้วอะนะคะทำเกษตรมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา
จากข้อมูลการขออนุญาตก่อสร้างอาคารในเขตเทศบาลตำบลแม่กา ตั้งแต่ปี 2552 ถึง 2554 พบว่ามีหอพักก่อสร้างบนที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์มากถึง15%เมื่อเทียบกับหอพักบนที่ดินมีเอกสารสิทธิ์ คาดว่าอนาคตการปลูกสร้างหอพักจะมีเพิ่มมากขึ้น เพื่อรองรับจำนวนประชากรและนิสิตที่จะมาพร้อมกับการเจริญเติบโตของมหาวิทยาลัยและศูนย์การแพทย์ ปัญหาดังกล่าวส่งผลกระทบต่อนิสิตที่พักอาศัยในหอพักบนที่ดินสปก.ด้านสาธารณูปโภคโดยตรง
ว่าอย่างไฟฟ้านี่ผมคือเดินไฟเข้าในพื้นที่สปก.คือถ้าจะเดินนี่ปุ๊บต้องมาขออนุญาตกับสปก.ก่อน คือถ้าหากว่า เป็นการเดินไฟเข้าไปเพื่อกิจการหอพักนี่เขายังบ่ฮื้อเด้อ เพราะว่ามันผิดวัตถุประสงค์
ปัญหารุกล้ำใช้ประโยชน์ที่ดินสปก.บริเวณชุมชนรอบมหาวิทยาลัยพะเยา ได้มีการพิจารณาแก้ไขในที่ประชุม ตรวจติดตามการแก้ไขปัญหาสปก.บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยา โดยผู้ตรวจราชการ กระทรวงเกษตร และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2555 ณ ศาลากลางจังหวัดพะเยา ได้ข้อสรุปให้ 3 หน่วยงานหลัก คือ เทศบาลตำบลแม่กา สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดพะเยา และกรมโยธาธิการและผังเมือง ดำเนินการจัดพื้นที่สปก.ให้เป็นพื้นที่เช่าเพื่อกิจการหอพักได้ ซึ่งจะเริ่มดำเนินงานตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2555 เป็นต้นไป
เราวิเคราะห์ในเบื้องต้นเนี่ยก็คงจะประมาณ 3 แปลงหลักนะครับ ซึ่งเป็นแปลงที่อยู่ทางด้านหลังด้านหลังของพื้นที่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยทั้งหมดนะครับ ก็คือ 3 แปลงหลักนะครับบนถนนที่จะเป็นถนนของทางหลวงชนบทนะครับ เป็นถนนเข้าสู่อ่างเก็บน้ำแม่ตำนะครับ ก็คือในบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะมีการจัดสรรแล้วก็วางระบบของการจัดสรรที่ดินให้ใหม่นะครับ พร้อมกับระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการ
บทสรุปแผนพัฒนาใหม่จากสภาพพื้นที่เกษตรกรรมเป็นพื้นที่เมือง ยังต้องผ่านกระบวนการประชาคมก่อน แล้วจึงนำไปสู่ขั้นประกาศบังคับใช้ต่อไป